แดงส้มรวมกัน เพื่อนิรโทษกรรมเหมาเข่ง
เรามาถึงประเด็นสำคัญ ซึ่งขณะนี้เป็นประเด็นร้อนแรงของรัฐบาลชุดนี้ ผมพูดตรงๆพี่น้อง เรามาเจอรัฐบาลชุดนี้อยู่ประมาณสิบเดือนชีวิตพี่น้องเป็นยังไงครับพี่น้อง ลำบากไหมครับพี่น้อง มันทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันให้พี่น้องไหม มันมีแต่เรื่องเฮงซวยใช่ไหม ชีวิตพี่น้องลำบากฮะ แต่สิ่งที่ลำบากและน่าอเนจอนาถใจแทนที่คุณจะพยายามแก้ปัญหา เพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับพี่น้องประชาชน คุณกลับพยายามที่จะออกกฎหมายเพื่อช่วยคนคนเดียวและคนอีกกลุ่มหนึ่งเท่านั้น ผมถือว่ากรรมาธิการของสภา ไม่ว่าจะเป็นของก้าวไกลหรือของเพื่อไทยพวกคุณกำลังดูถูกประชาชนครับพี่น้อง และครั้งนี้พี่น้องเห็นไหมครับ ผมเชื่อว่ามันจะถึงเวลาของการร่วมไม้ร่วมมือของไอ้สองสีเสื้อนี้ ระหว่างเสื้อแดงกับเสื้อส้มมันจะมารวมตัวกันในการนิรโทษกรรมแบบเหมาเข่งครับ แต่บอกพวกมันนะครับว่าพวกคุณรวมตัวกันประชาชนก็จะรวมตัวกันครับ ถ้ามันรวมตัวกันมัดมือชกประชาชนประชาชนจะมารวมตัวกันเร็วกว่ากำหนดครับ